เด็กๆจ๋ามาดูต้นไม้ต้นนู้นกันเร็วมาเร็วลูกมา โซโลเป็นไงลูกไหนครูกิฟขอดูแผลหน่อยสิ อู้แผลหนูเลือดไหลเต็มเลย เดี๋ยวคุณครูเอาผ้ามากดห้ามเลือดให้หนูก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูกิฟกดปิด ห้ามเลือดให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาคุณแนนที่ห้องพยาบาลนะลูกนะ โซจ๋าแผลหนูมีฝุ่นนะ เดี๋ยวครูกิฟล้างน้ำเปล่าให้ก่อนนะคะ นั่งรอตรงนี้ โอเคแป๊บนึงนะคะ คุณแนนคะพอดีน้องโซโลล้มอะค่ะ เนี่ยจะเป็นแผลตรงนี้
น้องล้มที่ไหนคะ
หน้าโรงเรียนค่ะคุณครู
เจ็บไหมคะลูก เจ็บไหมคะ แอลกอฮอล์นะคะลูก ไม่เจ็บนะคะ ทนหน่อยนะคะลูกขานะคะ เป็นไงคะ แผลแล้วนะคะลูก แล้วทีนี้อย่าไปเล่นซนนะ รู้ไหมคะ รู้ไหมโซโล ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ลุกขึ้นค่ะลูก เป็นไงคะ คุณครูคะคุณครู
ค่ะ ขอบคุณคุณแนนค่ะ โซโลค่ะ ขอบคุณคุณครูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วระวังนะคะ เล่นดีๆ ระวังด้วยนะคะลูก ไปค่ะ